ขนาดตัวเองเป็นแพทย์เองก็เพิ่งจะมีโอกาสว่าอ๋อมีอย่างนี้ด้วยนะคะ
อ๋อขนาดคุณหมอต้อเองยังงงเลยใช่ไหม
ยังงงเลยค่ะ เริ่มด้วยผ้าอนามัยที่ไม่ธรรมดา เขาบอกว่าเป็นผ้าอนามัยสมุนไพรนะคะ
เออ โอ้โหมีด้วยเนาะ
ผสมทั้งว่านหางจระเข้สะระแหน่การบูนนะคะ
อืม
โอ้โห
อ่า
โฆษณาขายกันทางอินเทอร์เน็ตอ้างสรรพคุณว่ารักษาโรคริดสีดวงทวารช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ป้องกันการตกขาวจากการติดเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและไวรัส มันเป็นยังไงคะอาจารย์เคยได้ยินไหมคะผ้าอนามัยสมุนไพร
คุณหมออเนกหัวเราะ ทำไมล่ะฮะมัน เคลมเวอร์ไปหรือไงฮะ
คือผมคิดว่าอย่างว่านะมันคล้ายๆว่าเกินความจริงอย่างมากเลยนะผมว่านะ
อืม
ค่ะ
ครับ แต่ผ้าอนามัยเนี่ยผมก็ได้ยินข่าวนะครับว่า
ครับ
แรกเริ่มเนี่ยมันมาจากเป็นความคิดของคุณหมอจีนนะครับหมอจีนเอา
ครับ
คนไทยเนี่ยคงไปซื้อมานะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วก็มาทำตามแบบเขาอ่ะก๊อปปี้เขาอ่ะแต่ผมคิดอย่างนั้นนะก็คงไม่ใช่เอเย่นนะฮะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เอามาก็โฆษณาในอินเทอร์เน็ตไปขายเนี่ยนะแต่นี้การที่แสดงโฆษณา
ครับ
คุณภาพมากมายเนี่ยนะในแง่ที่หนึ่ง ที่บอกว่ารักษาริดสีดวงทวารเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืม
มันก็ ดูแล้วโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยน้อยมากนะฮะเพราะริดสีดวงทวารเนี่ยมันอยู่ในทวารหนักนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
งั้นในการที่จะมีผ้าอนามัยปะอยู่ข้างนอกเนี่ยนะถึงแม้มันมีสมุนไพรที่มีสรรพคุณ
ครับ
มันก็โอกาสที่จะไปทำอะไรที่
ที่บริเวณที่มันเป็นจริงๆอะนะคะ
มันไม่ใช่อยู่บริเวณที่มันเป็นจริงๆมันอยู่ลึกเข้าไปข้างในในทวารหนักนะครับแล้วก็ถ้าคนจะบอกว่ามียาอย่างอื่นผสมอยู่ด้วยหรือเปล่าที่จะทำให้มัน
ครับ
มีผลนะฮะ คนบางคนก็บอกว่าแล้วสเตียรอยด์ล่ะนะถ้าบังเอิญไอ้แผ่นกดไอ้
ที่แปะอยู่ที่มันมี
ผ้าอนามัยเนี่ยมีสเตียรอยด์ปนอยู่ด้วย
ค่ะ
มันจะช่วยไหมมันก็อาจจะช่วย ผิวหนังบริเวณนั้นนะฮะ
ครับ
ไม่ให้อักเสบไม่อะไรก็เป็นไปได้แต่
ตกขาวช่วยไหมคะอาจารย์ถ้ายิ่งอธิบายตามการเกิดโรคแล้วมันจะ
ตกขาวนี่มัน
รักษาอย่างนี้ได้ไหมคะ
คราวนี้ตกขาวเนี่ยนะมันก็เกิดจากการอักเสบ ในช่องคลอดนะครับตกแล้วมันก็ไหลออกมาภายนอก
ค่ะ
ครับ
อันนี้ผ้าอนามัยนี่มันแปะอยู่ภายนอกผมว่ามันก็ไม่ช่วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วยิ่งเคลมว่ามันจะช่วยฆ่าแบคทีเรียเชื้อราแล้วที่เคลมอย่างมากเลยว่า
อืม
ฆ่าเชื้อไวรัสด้วยเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามันโอเวอร์ไปอย่างมากๆเลยมันเป็นไป
เวอร์มากเลย มันเป็นไปไม่ได้
อืม
ไม่ได้นะเพราะงั้นผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อเลยครับอันนี้
ค่ะ จะเป็นอันตรายไหมคะอาจารย์เราลองนึกภาพดูว่าธรรมดาสมมติเราธรรมดาปกติผ้าอนามัยมันใช้เฉพาะช่วงที่มีรอบเดือนอันนี้ก็คือถ้าประมาณอย่างนี้ก็อาจจะต้องใส่อยู่เสมอ
ครับ ใช่ใช่
อ่า
เพื่อการรักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นเนี่ยเพื่อรักษา โรค
จริงๆแล้วจะมีผลอะไรไหมคะ
ก็ผมว่ามีผลก็คือความอับชื้นนะครับที่จะต้องใช้ผ้าอนามัยนี่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ อาจต้องใช้เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะซึ่งช่วงนั้นอาจจะไม่มีประจำเดือนอย่างเลยที่อย่างคุณหมอว่านะ
ค่ะ
มันก็จะ ทำให้อับชื้นและทำให้ไม่สะดวก
ครับ
เดินเหินอะไรก็ไม่สะดวกเพราะมีผ้าอนามัยนี่ อยู่ระหว่างขาตลอดเวลานะครับ
ครับ
ค่ะ
งั้นผมคิดว่ามันจะไม่ช่วยอะไรมาก
ฉะนั้น
นะมันจะไม่ช่วย